ครับสวัสดีครับวันนี้อู่ธีระพลพามาเบิ่งการเฮ็ดงานในอู่นะครับ เร่งให้ทุกขั้นนะครับ
จะตามคำขอเหรอ
จะตามคำขอครับ เอฟ ซี ขอมาครับรีวิวให้เบิ่งนะครับ การทำงานนะครับ
เดี๋ยวครับ
อันนี้ก็เป็นโครงอีแต๊กดำนะครับ ก็จะน่ายใจหน่อยเราก็เฮ็ดคือเก่านะครับ เป็นดำไฟฟ้านะครับ โค้งหน่อยๆงานคุณภาพนะครับ ดำบ่หน่อยน้ำโค้งนะครับ เป็นดำ หนึ่งจุดห้า นะครับ ยกได้ประมาณสี่ตันนะครับ แต่ว่าขอกรถใส่ได้บ่ฮอดนะครับ มันน้อยแฮง เพิ่นจะไปแก่หญ้าให้งัวนะครับคันนี้ยกตันเดียวครับ
แถวทำยุคเดียวที่ตันเหรอ
นี่ก็สร้างเชื่อมคุณภาพนะครับ งานเชื่อมแน่นๆนะครับ เน้นทุกจุดนะครับ เช็ครายละเอียดทุกจุดนะครับ ก่อนส่งถึงมือลูกค้านะครับ ใส่งานกันยาวๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวปั่นดำไฟฟ้านะครับ ก็จะใหญ่นะครับ ตามท้องตลาดก็จะมีใหญ่มีน้อยครับ แต่ทางอู่ก็ เน้นใหญ่ไว้ก่อนนะครับ
ตัวยังไงเล็กถึงก็หนักตัว
ก็สำหรับลูกค้าที่สั่งจองรถไว้นะครับ เร่งให้ทุกคันนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคิวงานนะครับ ส่งถึงลูกค้าทั้งอำเภอบุญทลิกนะครับ กำลังเร่งนะครับ ขึ้นโค้งนะครับ คันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของช่างต่ำนะครับ เพิ่นก็เน้นทุกรายละเอียดนะครับ ชำนาญงานมาสองปีนะครับ รับจ้างแก้มันนะครับ
บ่ได้เกี่ยวกับเสียงเด็กเลยครับ
คันนี้ก็จะยาวอยู่สามเมตรนะครับ กว้างเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ สูงเมตรสามสิบครับ ช่วงล่างก็จะเป็นสี่ล้อกลางนะครับ เป็น พอร้อยเรียบร้อยนะครับแหนบเสริมให้สองสั้นนะครับ เพื่อการบรรทุก ห้าตันนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งจองรถครับอดใจรอนะครับ เร่งให้นะครับ เต็มที่ครับ คันนี้ก็เป็นเกียร์ มาด้าโฟนะครับโลไฮ เครื่องเป็นเครื่องทดลองสิบสี่แรงนะครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่นก็มัก รูปแบบแบบหัวตัดนะครับก็ เฮ็ดให้ได้นะครับแต่บ่รู้ว่าจะถูกใจบ่นะครับ
ได้แล้วครับพร้อมใส่ดำนะครับ
นี่ครับ ดำกระบะเดิมก็เฮ็ดนะครับ รถกระบะก็รับทำนะครับ รถคอกคันใดที่สนใจจะ ใส่ดำนะครับก็ โทรเข้ามาคุยสอบถามได้นะครับทางอูนะครับทางเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า หก สาม หก หก สาม ห้า หนึ่งนะครับ อูอยู่จังหวัดอุบลนะครับอยู่อำเภอหนองคูนะครับตำบลขี้เหล็กครับบ้านโนนสะแบง รับสายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับก็ คันนี้กระบะกว้างอยู่เมตรยี่สิบนะครับยาวสองเมตรนะครับ แต่ว่าดำกับผสมหุ่นมาเลยนะครับ
เดี๋ยวมาไปลองเสียงให้ท่านเดี๋ยวครับ
ถึงงานหน่อยๆเขาก็เน้นคุณภาพนะครับเอาใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ครับลูกค้าท่านใดที่หารถอีแตนไว้ใช้งานนะครับใกล้ฮอดฤดูกาลแล้วครับ ก็โทรเข้ามาคุยสอบถามได้นะครับ หรือจะ สั่งจองล่วงหน้าได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องอู่ธีระพลด้วยนะครับ